ตื่นเดินสหายทั้งหลายอีกวันในคาริตันอยู่ข้างหน้าหวัดดีทุกคนด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมเอ่ออะไรนะ <laughs> ไม่เล่นนานลืมเลยว่า Contraband ใช่ไหมใน part ที่สองแต่ว่านี่จะเป็น part แบบ เรียกว่าฟรีสไตล์ครับคือแบบไม่ได้มีเนื้อเรื่องมากมายทุกคนนะเป็นแค่แบบ ไอเนี่ยไอโกโลโกโซเนี่ยฮะเราก็ต้องอัปเกรดไปด้วยแล้วก็ที่ผมยังเป็นแค่ยศจ่าใช่ไหม เนี่ยยศถูกไหมยศ ผมยังเป็นแค่เรียกว่าพลตำรวจนะยังไม่ถึงสิบเลยครับผม เอ้าผมจับคนไว้เหรอเนี่ย เกียเกีย จับไว้หนึ่งคนเดี๋ยวนี้ไปส่งนะครับกดอะไรวะกด E เพื่อโยกเอาดิเอาดิมา เลยมีเบาะแสอีกเยอะเลยครับเรียกว่าผู้ต้องหาคนของเถื่อนจะมีอายุสี่เก้าสีเหลืองสีดำ ไม่เข้าสักอัน ทะเบียนหายแล้วหนึ่งสวัสดีครับ
Nego dai nada.
ขอเชิญลงจากรถด้วยครับคือเรียกว่าผมนี่แบบ ผมไม่อยากถือปืนเลยอะกลัวมันแบบ <laughs> กลัวมันลั่นไปโดนไหล่เขาอะผมแบบ ช่วงนี้ control ปืนไม่ค่อยจะอยู่ฮะเอ่อเอกสารครับผม
Atmaturo.
ขั้นแรกนะครับในการตรวจคือดู ดูหน้าตาก่อนนะว่าถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ถูกต้องเรียบร้อยดีทุกอย่างครับผม แล้วก็ ผมว่าที่สำคัญเลยทุกคนก็คือเรื่องของอันนี้นะครับเรื่องของ ทำไง นี่ตรวจยังไงวะ อยากรู้อายุเขาอะ ห้าเอ็ด ไม่น่าตรงโอเคครับคือสำคัญเลยคืออ่าที่หลับที่นอน นะครับ เพราะว่า อันนี้ตรวจยังวะ อืมโอเค คือของผิดกฎหมายผมเชื่อว่าไม่น่ามีนะครับเหลือแค่ ตรวจในส่วนของตัวเอ่อสินค้าหรือเปล่าหรือว่าอะไรวะเดี๋ยวนะ เออผมจะตรวจ ผมจะตรวจสภาพรถอะยังไงอะตรวจไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ แต่ก่อนเห็นให้ตรวจอยู่เลยนี่ไม่ให้ตรวจแล้วหรอ อ่ะพูดค้างไว้ไม่พูดต่ออีกแล้วก็คือผมว่า ไอตัวของที่หลับที่นอนเราเนี่ยทุกคนมันจะส่งผลในเรื่องของอะไรว่าไอเนี่ยค่าพลังงานเราในแต่ละวันเนี่ยเพราะว่าผมว่าผมน่าจะต้องอัพ ตัวของอันนี้ก่อนเลยพลังของ ที่หลับที่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกฎก่อน เอ่ออะไรวะ เอกสารดื้อพาหนะเออฮะอ่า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 ฮะเอออะไรนะ อาไคตันผู้ไปเยือนใหม่ต้องแสดงพาหนะ อ๋อนี่ไม่มีหรอ อันนี้ไม่มีนี่ใช่ไหม ปลอมเป็นเอกสารแล้วก็ อืม สภาพ เทคนิคอ๋อนี่กด N นี่ไง นิดหน่อยไม่ได้เลยนะนิดหน่อยไม่ได้เลยนะเฮ้ยทะเบียนไม่มีเลยนี่มาทะเบียนมีปะเนี่ย ทะเบียนถูกปะวะเอ่อ ยู ที เจ็ด หกหก คือ เอส เอ็ม ถูกครับแต่ว่าทะเบียนหน้าหายนะทะเบียนหน้าหายทำไงวะ เอ่อเอกสารรถไม่มีด้วยนี่ ใช่ปะเอกสารรถก็ไม่มี กันชนหน้าหายแล้วก็ กันชนข้าง ตัวถังรถเสียหาย แล้วก็เหมือนกระจก กระจกหายอันนึง กระจกหายหนึ่งยางไม่มีแบนหรือเปล่าวะ เอกสารรถไม่มีด้วยนะใช่ปะ เอกสารรถก็ไม่มีเอาให้รถเอ่อเอกสารรถไงเลขทะเบียน นี่ไม่มี ตาประทับมีแล้ว ระเบียบการเข้าผิดปะวะ น่าจะมีนะ ผมว่าระเบียบการเข้าก็ผิดเพราะว่าเขาไม่มีเอกสารรถเลยอะใช่ปะวะ คือผมทิ้งไม่นานโทษทีทุกคนคือตอนนี้ผมเลยแบบ มานั่งงงกันอยู่เอ่ออัลเบิร์ต อัลเบิร์ต สัญชาติอาคาริตันตัวแค่นี้พอแล้วปะไปไป ไปคือไปคือออกไป <laughs> ไปคือออกไป
Дамала, дамала.
ดำไม้ดำไม้ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เอกสารคู่มือรถเขาไม่มีใช่ปะถูกปะวะแต่ปกติมันจะมีขึ้นทางซ้ายเลยนะผมไม่ต้องเรียกดูนี่ สวัสดีครับ
Отойди.
สวัสดีฮะ อุ้ยได้หกสิบด้วย <laughs> รอดตัวโอ้ไม่ขาดทุนก็ดีใจ เอ่อเอกสารหนะครับ
Порушаю от документ.
ออตกุนีนะออตกุเนียนนะ หน้าตา หน้าตาตรงครับชื่อ ชื่อน่าจะตรงด้วยอันนี้ก็ ตรงกัน หมดอายุโอเคครับอายุเขาคือยี่สิบสี่โอ้สบายครับ เป่าสิบใบเหรอลูกพี่เยอะจังอ่ะ เยอะจังขอตรวจดูหน่อยนะเอ่อชื่อสกุลนี่มีไฟผิดปกติครับผมประเภทรถ รถเขาคือประเภทเอ่อ ไมโครยี่สิบหกอ้าวเมื่อกี้ตรงนี้เนี่ยผมลืมดูไมโครน่าจะถูกแล้วครับเออเออน้ำหนักน้ำหนัก เก้าร้อยกว่านะเก้าร้อยกว่าครับ แปดร้อยโอเคครับไม่มีปัญหาครับ อ้าวไฟหลังแตกนี่ ไฟหลังแตก หนึ่งอัน ที่เหลือโอเคครับผมเดี๋ยวจด
Не мадре то справителиче то груз.
ตะกดูตะกดูแป๊บนึงนะตะกดูแป๊บนึงนะ เออแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด
Не мадро это дурак.
ผมเปิดไฟนี้เลยแล้วกันนะ คือเขาไม่น่ามีเอกสารเอ้ยไม่ใช่มี ไม่น่ามีของผิดกฎหมายนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเอ่อ มีข่าวมาว่าเป็นเขานะอืมผมว่าผมก็ตรวจไปงั้นแหละครับ
Vas vas idu?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเออนี่ผมยังจดขาดอยู่เลย สิบใบ ครบถ้วนครับเอาขึ้นรถเพื่อน
At Maduro.
โอเคขึ้นรถด้วย ก็คือตอนนี้ของสิบใบถูกต้องเอ่อเอกสารว่าเขามีสิบใบถูกต้องครับผมแล้วก็ เอ เค ต้องตรวจยังไงอะ จับคู่ไม่ถูก เฮ้ยนี่คืออะไรอะ ไปอีกแล้วเข้าเมืองด้วยเหรอเขามาหางานทำ รอก่อนรอก่อนนะนึง ไม่ส่งผลในการเข้าเอ่อ เปลี่ยนแปลงเอกสาร ถูกต้องตามกฎหมายเอกสารตรวจสอบผิดปกติการเข้า โอเคคือเอกสารผิดไม่ให้เข้าแหละอยู่แล้วถูกต้องแหละครับผมกฎระเบียบประชาชน บัตรยานพาหนะโอเคผิดพลาดในการเข้า อืม ใบขนส่งสินค้า โอเคก็ถูกนะนี่แล้วก็นี่เออลืมบอกเลยสีต้องห้ามคือ สีเขียว ไม่เป็นไรอันนี้โอเคครับ หนึ่งสามหนึ่งหก เอฟ เอ ผมว่าโอเคผมจะคนนี้เข้าได้นะ ไป ไป ผมว่าเข้าได้ ผมไม่ตรวจตาด้วยนะผมขี้เกียจตรวจว่ะเย้ <laughs> คือถ้าเกิดจะโดนถักตานี่หน่อยก็ช่างมันเถอะครับอืมยอมอะ ขออย่าให้มีคนมาบุกด่านเลยเพราะพูดจริงว่าผมไม่มี ไม่มีอะไรจะมาป้องกันมัน อย่านะอย่านะอุ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้สีดำเป็นไปได้ ไม่พูดไม่จาด้วย
Obar, tobar.
เยี่ยมเลยเยี่ยมลงมาลงมาลงมา ลงมาเดี๋ยวดูเอกสารก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่เลือกปฏิบัตินะครับผมจะเปิดทิ้งก่อน <laughs> เผื่อเจอเลย
Ilio, od
จำเป็นเหรอจำเป็นดิน้อง ลงไหม
Već to wasza handlu?
คุณต้องทำธุรกิจกันหน่อยไหม มีอะไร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 ขายบ้าง เออผมไม่มีอะไรขายเลยผมไม่ซื้อด้วย <laughs> ผมไม่ซื้อด้วยอ่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งยังยัง ตรวจก่อน อ่าหนังสือเดินทางครับผมจริงๆมันถูกแหละผมดูผ่านก็ถูกแล้ว มีนะอ้าว หนึ่งอ่ะไม่ได้แล้วแน่ๆหนึ่งอ่ะไม่ได้แน่ๆสี่เก้าวะเนี่ยสี่เก้าอีกโอ้โหโถส้วมสองคือเรียกว่าตอนนี้แบบเข้าเขาถึงสองนะ อายุสี่เก้ากับสีดำคือตอนนี้สองคือยังไงไอเนี่ยก็ไม่รอดพูดจริง <laughs> มันต้องเป็นหนึ่งในคันที่ลักลอบเข้ามาอยู่แล้วครับอืมโอเคเตรียมตัวเลย เตรียมตัวกันหน่อยละกันนะจ๊ะ มีแน่นอน อยู่ไหนนะ
Dwa ćwundra ta je.
ไม่พบอะไรนี่ยังไม่ทันค้นเลยทำไมรีบล่ะครับหืม เฮ้ยมันไม่มีทำไมเล่นไปทุกคน มันก็พูดถูกนะว่าไม่มีอะไรเลยแล้วจะมา จับผิดมันได้ยังไง แต่อย่ากันนั้นเลย เอาออกมา
Nurmaje.
<laughs> เอาออกมา <laughs> แล้วก็ลองเปิดดูเฮ้ยไม่มีว่ะจริงปะเนี่ย เฮ้ยไอ้บ้าจริงปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีได้ไงอะเอาดีๆเฮ้ยผมไม่เชื่อมันไม่มีว่ะต้องหาวิธียัด <laughs> เฮ้ยมันมันเป็นไปได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลุดอะไรไปวะ เฮ้ยมันน่าจุ่มเลย ผมมันน่าจุ่มเลยผมว่าไม่ไม่ใช่ว่ะ คืออายุก็ใช่เว้ย แต่ผมยังหาวิธีการยัดมันไม่ได้ตอนเนี้ย <laughs> ผมยังจับมันไม่ได้อะเพราะเพราะผมยังไม่เจออะ ผมพลาดอะไรไปวะ คือยังไงมันก็ต้องมีเว้ย ล้อไม่มี โคนท้าย เฮ้ยไม่มีจริง ไม่มีจริงคืออันนี้ขนาดเบาะแสถูกขนาดนี้มันยังไม่มีเลยเหรอวะ หรือ รถก็มีอยู่แค่นี้มันยัดตรงไหนได้วะ เอาไงดีวะ คือตอนนี้เราปฏิเสธการเข้าได้ไหมก็ จากกฎอะมันได้นะเพราะว่าเขา เอกสารไม่ถูกต้องครับคือจากกฎมันได้อยู่แล้วนะ แต่เราอะผมผมเชื่อว่าเขามีเว้ยผมเชื่อว่าเขามีของผิดกฎหมายแต่ผมหาไม่เจอตอนเนี้ย ผมหาไม่เจอมันคืออะไรอะผมทำยังไง <laughs> ผมทำยังไงอะ โอ้โหเราต้องปล่อยออกไปอย่างเงี้ยหรอคือปล่อยแบบไม่ให้เขาเมืองนะแต่ว่าต้องปล่อยกลับไปหรอ จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ แล้วหรือคือ คือมันสองข้อหาแต่ผมก็ยัดมันไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันสองข้อหาเลยนะแต่ผมยัดมันไม่ได้อ่ะผมทำไงดีวะ อีกที ไม่มีอ่ะ ไป เจอกัน
Warasto, szybka.
ก็นายหมดอายุอ่ะเพื่อน แต่ผมว่ามันมีนะเว้ย จริง จริงเหรอวะ หาไม่เจออ่ะ มันแอบตรงไหนได้อีกวะ อยากเห็นเลยวะหักตังค์ไหมหักตังค์ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเชิญด้านนอกฮะ โอ้โหดูดิ คือมันไม่มีเว้ยมันได้ยิงกูไหมเนี่ย สารวัตรกูยัดไม่ได้ให้กูยัดได้เลยว่าล่ะกูจับเลยงั้น <laughs> เดี๋ยวครับผมลองจับอย่างงี้ ถ้าแบบ ถ้ามันเข้าเขาผมจับเลยผมไม่สนใจแล้วไม่มีไม่มี <laughs> ต่อให้มีเอกสารผมก็จะจับจะจับมัน ต่อรองกันหน่อยนะว่าไงว่าไงเออว่าไง ผมพร้อมดิวนะผมพร้อมดิวเสมอนะผมบอกเลยนะช่วงนี้แบบเงินไม่ค่อยมีด้วยฮะผมพร้อมดิวเสมอ เอกสารผิดพลาดปูนเดินทางอาซัม อาซัมผมว่าเราจะถูกนะสองศูนย์สองอุ้ยอ้าวน้ำหนักเกินเหรอ หนักรถเกินนะ เอ่อแล้วก็
Fundra tajet.
ผมเชื่อว่านี่ไม่คันนี้ก็ไม่มีหรอกไอ้แหละพูดงี้แหละ ขอตรวจก่อนแล้วกัน เอ่อ แอล ซี เอช สามสี่สี่สาม บี ซี แต่รถเป็น อันนี้คือเขียวปะ คือผมว่ามันสีฟ้าเว้ยแต่มันก็เป็นเหมือนเหมือนแบบ อีกคันหนึ่งคำว่าเขียวน้ำทะเลอ่ะผมไม่กลัว <laughs> กลัวพวกนี้ว่ะมันชอบแบบเล่นเหลี่ยมกับผมเกมเนี้ย เกมนี้คือไม่ต้องระวังโจรนะระวังไอ้คนพัฒนาเกมนี่แหละมันจะเหลี่ยมทุกดอกเลย คือเมื่อกี้ยังไงก็ เอาพูดจริงมีใครที่ดูผมนะฝากบอกผมทีว่าผมพลาดตรงไหนผมแบบผมหาแล้วผมไม่เจอจริงๆเว้ย คือผมยังหาจุดที่ผมแบบ พลาดไม่ได้เมื่อกี้ เพราะผมไม่ได้ตรวจอะไรอ่ะ ผมก็ตรวจหมดทุกอย่างอะครับ เอกสารรถทุกอย่างตรงระเบียบการเข้าเอ่อ ของหกหกหกอ่ะของทางมีห้าหรอ ทางมีห้าหรอดีๆ ผมตกแล้ววะเดี๋ยวก่อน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 ผมผมตก อ๋อนั่นไง ครบ เอาโอ้โหแล้วจะจดต้องมาจดอย่างนี้เหรอโอ้โหมึงก็เกมมึงแล้วก็น้อยใจร้ายกูเกิน โอ้โห motion แบบแย่จัดอืม เอ่อตอนนี้ผิดกฎแค่เรื่องน้ำหนักรถใช่ปะ น้ำหนักรถอย่างเดียวที่เหลือโอเคหมดเลย ที่เหลือโอเคหมดเลยเอาไงดีวะ มาจากซาฮารี สีเขียวไม่ได้ เอ่อเอกสาร นี่ไง ของยานพาหนะโอเคครับผมแล้วก็มีพวกแบบ ทางเทคนิคอือฮึ ความคาดเคลื่อน นี่ไง สินค้าเข้าสู่เมืองก็คือพวกนี้แหละ เฮ้ย น้ำหนักรถอะเดี๋ยวก่อนนะเทคนิครถเป็นเสียการเข้าปะวะเทคนิครถ เอ่อชายแดน แบบว่าทางเทคนิคที่ไม่ดี ไม่ใช่เหตุผลจะเสียการเข้า แล้ว เอ่อตรวจสอบถูกต้องเอกสารปฏิบัติการเข้า คือมันไม่ใช่เทคนิคอันเนี้ยมันเป็นแบบลดน้ำหนักที่ผิดอะ เอาไงดีวะ อ่ะไม่ให้เข้าแล้วกันวะ วัดใจเลย
Ataju siem rachowy.
ผมวัดใจเลยจริง โอ้ วันนี้ขาดทุนอีกแล้วทุกคน เป็น อี พี แสนเศร้าว่ะวันนี้
Wać was idu.
โอ้เราเลิกทำปะเพื่อนเราไป เราไปเป็นโจรไหม เราไปปล้นดีกว่าวะ เป็นทำงานอาชีพสุจริตแล้วมันไม่ค่อยมีตังค์ว่ะโดนหักเป็นว่าเล่นเลย เออนอนแล้วผมนอนแล้วผมไม่ไปแล้ว <laughs> วันนี้แม่งหมดแรงจริงนะข้าวต้มผมไม่เอาละผม <laughs> วันนี้ไม่เอาอะไรจริงแบบโคตรเซ็ง เงินก็โดนหักทำงานมาขาดทุนนอนแล้วเจอกัน โอเคทุกคนผ่านไปเยียที่สองกับ เกมนี้ครับแล้วดูพลังขึ้นมาน้อยมากปะคือยังไงเราก็ต้องได้พัฒนาตัวของบ้านเราให้ดีก่อนครับไม่งั้นจะเละเทะตุ้มเป๊ะหมดดูดิผมโดนเนี่ยผมได้มาสามเคสอะคือสองร้อยสี่สิบแล้วโดนหักไปสองร้อยห้าสิบจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยตรวจถูกสามผิดหนึ่งอะ คิดดู บ้าบอคอแตกไปที่สุด อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆครับติดตามยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม